สวัสดีค่ะ คันนี้คือรถพี่จัวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ พี่จัวสั่งออนไลน์แล้วก็สั่งแต่งเองทั้งคันเลยค่ะ คันนี้มีการ wrap สีให้ด้วยนะ เป็นสีเทาลัมโบจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวส้มโอพาชมในคลิปเลยค่ะ มาเลย คันนี้นะคะเป็นรถพี่จัว เดี๋ยวส้มโอจะเดินทางไปส่งมอบรถที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง รถของพี่จัวนะคะคือรุ่น xls สี่ประตูยกสูงนั่นเองค่ะ ราคาจำหน่ายที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ชุดตกแต่งทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ พี่จัวก็เลือกเองกับมือเลยค่ะ เป็น wrap สีเทาลัมโบรอบคันเลย สีนี้นะคะเป็นสีที่แบบว่ายอดฮิตมากๆ ลูกค้าเลือกเยอะมากๆเลย ถ้าติดตั้งกับส้มโอนะคะ ที่ศูนย์ Ford Auto Gallery ปทุมธานี ลูกค้าจะได้งานเกรดพรีเมียมนะคะ แล้วก็งานดีมากๆ จะ wrap เข้ามุมได้แบบดีเลย ไม่มีตัดต่อลูกค้าหาข้อติไม่ได้เลยนะคะสำหรับการ wrap สติกเกอร์ เรามีผู้เชี่ยวชาญในการ wrap หลายร้อยคันแล้วนะคะ ผ่านมือเขาเนาะอันนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ในส่วนของการ wrap สีเทาแลมโบนะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะคะ เรามีการใส่เป็นตัวกันชนด้านหน้าของ Outlander นั่นเองค่ะ เป็นกันชนด้านหน้าเหล็ก ตัวกันชนด้านหน้าเหล็กของ Outlander ลูกค้าก็เลือกเยอะเนาะ เพราะว่าการดีไซน์ดูสวย และที่สำคัญนะคะ เขามาพร้อมกับแข้งด้วย เป็นแข้งสีแดงที่อยู่ด้านล่าง ใช้งานจริงได้เลยลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องหินนะคะ ที่กระเด็นเข้าห้องเครื่องนะ เพราะว่าเรามีแข้งปกป้องไว้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องเนาะ เป็นแข้งสีแดงนะคะ ซึ่งโดดเด่นมากๆ ตัวกันชนเรายังมีการจัดทำในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ที่รองรับไว้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถไปติดตั้งเซ็นเซอร์ได้ แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้านะคะ ลูกค้าสามารถไปเพิ่มไฟหรือว่าเพิ่มอุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มเติมได้ นี่แหละค่ะคือประโยชน์ของตัว Outlander นะคะที่ลูกค้าเลือกใช้มากๆ เพราะว่าเขาสวยแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเยอะมากๆ มาพร้อมกับไฟที่อยู่ด้านข้างสองดวงแบบนี้นะคะ เป็นสเต็ปไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟฉุกเฉินนั่นเองเนาะกระจังหน้านะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นกระจังหน้าทรงเรนดอนมาค่ะ กระจังหน้าสีสวยมากๆนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยขอบสีแดงนะคะ เป็นดำเงานั่นเองค่ะ แล้วก็มีการติดตั้งสติกเกอร์ที่เป็นแถบเส้นๆแบบนี้เป็นสีแดงกับแล้วก็สีน้ำเงิน ไฟ แอล อี ดี ด้านบน สาม จุดเนี่ย อันนี้มาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะ อันนี้ก็แถมฟรีกับชุดกระจังหน้าเลยค่ะ รวมถึงไฟด้านข้างแบบนี้เลย เห็นไหมคะว่ามีการติดตั้งอะคริลิกด้านบนด้วยเป็นสีแดงนั่นเอง นี่ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยรวมถึงนี่เลย สกู๊ปฝากระโปรง อันนี้คือสกู๊ปทรงฟิต จะทำสีเทาตัดสีแดง แล้วก็ตัดสีดำด้าน สวยมากๆ ลงตัวมากๆเลย ดวงไฟคู่หน้าของลูกค้านะคะ ไฟซีแคมซุปโอยังเพิ่มข้อไฟหน้าให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นนั่นเองค่ะ ด้านหน้าว่าเท่ขนาดนี้แล้วนะคะ อดใจดูด้านข้างกับด้านหลังไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ รีบเลยค่ะ ตามมาดูด้านข้างกันต่อ คันนี้จัดทรงหล่อๆให้เป็นการยกหน้าสองหลังสองนะคะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนปีกนกให้ใหม่เลยนี่เลยค่ะ เปลี่ยนปีกนกให้เป็นของออปชั่นสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกหน้า สอง หลัง สอง ถ้าพี่ๆชอบล้นต้องเลือกอันนี้เลย ลบยี่สิบสี่ หรือว่า สี่สิบสี่ ลบสิบแปด ได้เลย เราก็มีให้ลูกค้าเลือกสำหรับลายแม็ก แล้วก็ลูกค้าก็เลือกเป็นลายนี้มาลบยี่สิบสี่ มาพร้อมกับยางที่เป็นยางออฟโรดขนาดแท้เลยนะคะ เป็นยาง เอ็ม ที ดอกยางใหญ่มากๆ ไซส์ยางนะคะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสอง จุดห้าศูนย์ เลย ซึ่งเป็นออฟโรดของจริงนะคะนี่เวลาใส่แล้วก็จะดูสวยดูหล่อดูมีมิติมากๆนะคะ ในส่วนของบันไดข้างนะคะ ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยเราใช้งานของ ที ดับเบิลยู ไอ นะนี่เป็นบันไดข้างเหล็กนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นเป็นสีแดงแบบนี้เลย ตรงที่เหยียบที่สำคัญค่ะมีไฟด้วยเห็นไหมคะ เวลาเปิดประตูนะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างแบบนี้เลย ติดกับข้างของวิกเตอร์ให้สีดำด้านแบบนี้เลย ทั้งสองฝั่งนะ เบ้ารองมือก็ติดตั้งให้นะคะ เป็นสีดำด้าน ข้อฝาถังน้ำมันโอก็ติดตั้งให้เรียบร้อย ฟิล์มลูกค้าเลือกสเปคได้ อยากติดมืดขนาดไหน สว่างขนาดไหนแจ้งส้มโอนี่ก็ หกสิบ รอบคันกันศาสตร์ค่ะ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของราวหลังคานะ อันนี้ส้มโอติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ใช้งานจริงไม่ได้ และใครที่ชอบนะคะ ลายสติกเกอร์เล็ก ๆ แบบพี่จั๊วคันนี้นะคะ ก็สามารถติดตั้งคำว่า Ranger และมีรูปข่วนแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ก็ด้านท้ายลูกค้าก็จะมีดูมีอะไรเนาะแล้วก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ roll bar นะคะ เราก็ใช้งานของ outlander ค่ะ ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ สาม แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ด้วยเวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง เราจับคู่กันกับนี่เลยกันชนท้ายของ outlander เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับไฟที่เป็นไฟสปอตไลท์แล้วก็มีหัวบอลแบบนี้ให้ด้วยนะคะนี่เลย แล้วก็ที่เหยียบใหญ่มากๆนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวลื่นเลยนะคะ เพราะว่าที่เหยียบใหญ่มากๆ ลูกค้าสามารถเหยียบได้แบบเต็มเท้าเลย ไฟสองป้ายทะเบียนมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย แล้วก็ในส่วนของตัวข้อฝาท้ายนะคะนี่เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัว Ford ฟอนต์สีดำตัดด้วยสีแดง แล้วก็เว้ากล้องให้เรียบร้อยแล้วอะคริลิกก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รวมถึงนี่เลย ไฟท้ายสวยๆแบบนี้เปลี่ยนใหม่ให้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เลย full option เลย เพิ่มเติมนะคะ ด้วยชุดครอบไฟท้ายแบบนี้ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แร็ปสีเทาลัมโบรอบคัน ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชอบสไตล์การตกแต่งแบบนี้สามารถแคปรูปทักหาส้มโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวส้มโอต้องขออนุญาตไปส่งรถให้กับพี่จัวนะที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ